ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าจาราสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ไม่ชอบ การเกิด เนื้อความในพระสูตรมีว่า มารผู้มีบาป เข้าไปหาจาราภิกษุณีถึงที่อยู่ ได้ถามจาราภิกษุณี ดังนี้ว่า ภิกษุณี ท่านไม่ชอบใจอะไร จาราภิกษุณี ตอบว่า ท่านผู้มีอายุ เราไม่ชอบ ความเกิดเลย มารผู้มีบาป กล่าวด้วยคาถาว่า เพราะเหตุไร ท่านจึงไม่ชอบความเกิด ผู้เกิดมาแล้ว ย่อมเสพกาม ใครให้ท่านยึดถือเรื่องนี้ อย่าเลยภิกษุณี ท่านจงชอบ ความเกิดเถิด จาราภิกษุณี กล่าวด้วยคาถาว่า ความตาย ย่อมมี แก่ผู้ที่เกิดมาแล้ว ผู้ที่เกิดมาแล้ว ย่อมประสบ กับความทุกข์ คือการจองจำการฆ่า ความเศร้าหมอง เพราะฉะนั้น เราจึงไม่ชอบความเกิด พระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรม ด้วยเหตุก้าวล่วง ความเกิด ทรงให้เราตั้งอยู่ในสัจจะ เพื่อละทุกข์ทั้งปวง สัตว์เหล่าใด เข้าถึง รูปภพ และดำรงอยู่ในอรูปภพ สัตว์เหล่านั้น เมื่อยังไม่รู้ความดับ จึงต้องมา สู่ภพอีก ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรสังยุตตนิกายตถาตวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่ 15 ข้อที่ 167 หน้าที่ 223 อาตมาภาพนำมาเผยแผ่กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟังเพื่อ เป็นเครื่องประเทืองปัญญา และการประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา เพื่อความสุขเพื่อความเจริญ แก่ฐานะ ในการประพฤติปฏิบัติตามธรรมนั่นเอง